ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยตามมาแต่ว่าตั้งแต่เข้ามาถึงมาเดินดูนะครับมันสุดยอดมากเลยไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับมันเป็นยังไงครับที่นี่
สวัสดีค่ะสายนะคะ วันนี้ใจชวน Peedae มาทานข้าวนะคะ
อืม อืม
ที่บ้านพิพิธภัณฑ์คุณาวงศ์นะคะ หรือบ้านของใจไม่แน่ใจเป็นศิลปินท่านหนึ่งเป็นนักช่างถ่ายภาพดีกว่า
อืม
เขาเจ้าของบ้านเป็นช่างถ่ายภาพที่เขาสะสมพวกของ antique หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เปิดเป็น
อืม
museum ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเหมือนแบบติดต่อทำเรื่องจองเข้ามาแต่วันนี้มีโอกาสพิเศษที่ทางพารากอนเขาพามา
อืม อ๋ออืม
ก็เลย แล้วมีกินทานข้าวด้วยทานข้าวเย็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเขาให้มี
อืม
plus one ก็เลยโอเคเผอิญที่บ้านไม่มีใครมาด้วย <laughs> ก็เลยชวน Peedae มาเป็นเพื่อนนะคะโชคดี
อ๋อ ผมก็มาด่วนครับโชคดีนะตอนแรกว่าไม่ได้ก็ว่ารีบมาเลยก็เลยวิ่งผมก็รีบมาเออ
อืม ก็เมื่อกี้เขาก็พา ชมเขาพาทัวร์บ้านเขาเนาะซึ่งเขาก็สะสมงานอาร์ตต่างๆพระพุทธรูปอะไรเงี้ย
เออ เยอะมาก อืม
ของแบบ หายากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมีนะคะ
อืม อืม
แล้วก็วันนี้ก็เชิญเช
อืม
ฟชื่อดังชื่อน้องเจมมี่เจมส์เป็นดารานักร้องอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่ผมไม่รู้เดี๋ยวดูนะครับโห
โชคดี
โชคดีนะต้องขอบคุณนะครับคุณชาย
เป็นแฟนคลับเจมมี่เจมส์
อืม เหรออ๋อ
ไปสะสมไว้เลยค่ะไว้ประกาศทัวร์ว่าชิ้นไหน
อืม
ไปฟังจากข้างนอกกันเที่ย ไปแล้ว
มีเหมือนกับมีสองเพศ ถูกไหมฮะ คือพระพุทธรูปองค์นี้ซึ่งอันนี้เป็นพระพุทธรูปสุโขทัยขนาด42 นิ้ว
นี่ลักษณะเป็นนี่ศาสนาพุทธเลยนะ
อืม
โอ้โหมันสวยมาก ว้าว
ที่จะเห็นนะที่มันเป็นประติมากรรมชุดนี้เนี่ยเป็นของศิลปินคนเดียว
อืม
นะฮะคือในบ้านนี้เราจะมี lifetime collection ของศิลปินประมาณ10 กว่าคน ก็คือว่าเป็นงานตั้งแต่ชิ้นแรกๆในชีวิตจนกระทั่งเขา ไม่อยู่ นะฮะ อันนี้ก็ งานกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2490 ก็มันก็จะเป็นเรื่องแบบหวีผมอุ้มเด็กอันนี้นั้นชื่อว่าวันเด็ก อันนี้ก็ ชื่อว่าพัก นี้ก็ชื่อว่าโรมนาง นะฮะ ซึ่งถ้าเรานึกว่ามันผ่านมาแล้ว70 ปี แต่ว่ารูปทรงต่างๆของศิลปินที่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็ยังแบบ up to date มากนะฮะ
โอ้สนใจต้นไม้เนี่ยอ่ะ
โอ้สีน่ารักดี
สวยนะ
โอ้ ดีจังเลย
แต่ว่าโลกมนุษย์ไม่ได้มีเฉพาะพระโพธิสัตว์ ช้อนของฟอยที่สะกดจิตอ่ะ คือครอบครัวคุยกันใช่ไหม Family Talk กำลังคุยกันถึง สัตว์ที่มันสีขาวๆสองตัวนั้นอ่ะ ออกซิไดซ์มีพาติน่าสีเขียว
อ๋อ
ลองนั่งดูฮะคือมันจะรู้สึกว่ามัน เตี้ยไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ love seat นะมันเป็นเก้าอี้สำหรับผู้หญิงคนเดียว ไม่ใช่ผู้ชายด้วยสำหรับผู้หญิงคนครับ
นั่งได้เหรอครับ
Victorian Gothic ใช่ไหมฮะแล้วก็คุยกับอันนี้เป็นชื่อว่า Red and Blue Chair นะฮะเป็นเก้าอี้ที่ออกแบบตั้งแต่ปี 1917 มันเป็นนวัตกรรมที่ตอนนั้นไม้อัดกำลังเกิดขึ้นในโลก เขาก็ทำจาก plywood กับไม้หน้าสาม ลอง try ขออนุญาตลอง try นั่ง เยอะเลย
โอ้จริงครับ
จริงไหม
องศาได้ครับ
องศาได้ แต่อันนี้เป็นงานแบบ
อ๋อ อ๋อ
ผู้ชายผู้หญิง make love เป็นผู้ชายผู้หญิงคนไทยนะที่คนไทย อยู่ที่กับพระองค์จุล แต่ถ้าว่ามัน เซ็กมันเป็นบ่อเกิดของสิ่งทั้งมวล ถ้าไม่มีเซ็กไม่มีมนุษยชาติ เราเลยนับถือว่าต้องอยู่ตรงนี้ครับแต่คนไม่ถ้าไม่ได้บอกไม่รู้นะ
อืม
<laughs> ดูผ่านๆนอกนั้นก็ มันยาวอ่ะอย่าเล่าเลยนะ
สวยจังเลย
ต้องถ่ายที่เขา
ที่ตัวหนังสือเนี่ยจอ เห็นไหมจอ ถ้วยชงชาที่ถ้วยชงชา ตอนนั้นมันไม่ใช้การชา นี่อันนี้ ก็ยุคเดียวกับใน ฝรั่งเศสที่เป็น คุณภาพ คือคุณภาพของชิ้นงานอะไรพวกนี้ เป็นโทรศัพท์รุ่นแรกของสยาม ซึ่งตอนนั้นมีเบอร์ไม่ถึง100 เบอร์ ย้ำอีกทีมันเป็นผ้าที่ใช้ทุกวันในห้องถ้วย มันเป็น ใช้กับ มากไม่ได้เพราะธาตุเดิมเลย เขาเป็นไม้หอม คือมันเป็นวิธีทำให้ผ้า หอม นะจะเห็นมีกลิ่นออกมาไหม นะคือเป็นไม้หอมอ่ะคือตราบใดที่เขายังไม่พัง เขาก็จะหอมไปเรื่อยๆหอมจริงฮะหอมจริง ก็คือเหมือนกับการอบผ้าสมัยเก่าแบบ การอบผ้ามีหลายวิธีเพื่อให้ผ้าหอม แรกหน่อย คือมีแค่มงกุฎกับตุ้มหู พวกประดับต่างๆไม่มีนะก็เป็นพีเรียด เรียกว่าพระพุทธรูปทรงเครื่อง น้อยน้อยคือแบบว่า ไม่มีทับทรวงไม่มีอะไร ของคนที่เขา เหมือนกับมาเจอนี่ ที่สยามและที่อื่นแล้วก็เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอันนี้เป็นหนังสือฉบับพิมพ์ครั้งแรกนะฮะ แล้วเขาก็ทำภาพพิมพ์ขาย ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้สีที่เรียกว่า colonial yellow หรือ yellow colonial ก็คือเป็นสีอาณานิคม สีที่เขาใช้ในอาณานิคมใช้ในอินเดียใช้ในแถบนี้ นะฮะ แล้วก็มันเป็นสีที่นิยม ในยุคตั้งแต่30 40 50 อย่างเงี้ย ในวังเก่าของเราแล้วก็ผมก็เลยใช้สีนี้มาผสมกับรูปเขียนในยุคเดียวกัน นะส่วนของประดับอย่างเช่นอันนี้เป็นของออสเตรีย นะฮะออสเตรีย ยุคเนี่ยฮะ Empire ยุคที่เราเป็น Empire เหมือนกัน เป็นไฟกิ่งเป็นไฟเทียนนะฮะ ผมนี่แหละครับเป็นคนเจาะ รูเอาสายเข้าไป
สวยมาก อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกเหรอ ห้องรับแขกเหรอครับที่นี่ โอ้
จองได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เปิดให้ซื้อบัตรเข้าจะมีสองโซน Resident กับตึกคิวบิก
อ๋อซื้อบัตรที่ไหนครับ
ที่ซิปอีเวนต์ค่ะ มันจะมีเว็บไซต์
อืม
เปิดเข้ามาได้
อ๋อเสาร์อาทิตย์สามารถดูได้โอ้ดีจัง
หลักๆอยู่แค่2คนเนี่ยชื่อสมโภชอินซึ่งเป็น ศิลปินในแนวคิวบิซึมนะฮะดูชิ้นนี้จะเห็นชัดว่าเป็นคิว นะฮะแล้วก็เขายังทำงานคิวบิซึม ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำคิวบิซึม
ว้าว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  ว้าว ว้าว ว้าวไม่ไหวนะดูมากดูมากเลย
ไม่วัวอย่างเดียวเลย
มีที่ไทยรู้เยอะมาก
เนี่ยย้ายที่นั่งมาตรงที่นั่งดูตรงๆนะฮะแล้วดูไปเรื่อยๆวัวกำลังอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
ไปนั่งคุยกันอยู่ คุยเก่งไปไหนก็คุยเก่งครับ เนี่ยมีที่ไทยรู้เยอะมากเลยนะครับ ว้าว มาก อืม
นี่สเก็ตที่ห้องพุทธไงอ๋อยังห้องพุทธยังไม่ได้เข้าอันนี้ห้องที่มีช้างไง และอันนี้ก็ใส่ถุงมือแล้ว
ก็นั่ง ที่อ่ะ
อ๋อที่นี่มีหลายชั้นใหญ่นะครับ ถ้าดูแบบ สังเกตดูทีละอันนะครับโอ้เป็นวันนั้นไม่จบเลย ต้องเป็นหลายวันนะ เออ ขายาวมาก เออ
รู้แล้วว่า
เอ้ย
ยัง
เอ้ยอันยองสวัสดีครับ
ยัง
ดูปานยุปานยังไม่โต
<laughs> นี่นะครับนี่เลย นี่เลย
ใช่อันนี้ และนี่เอฟเฟกต์ปาน
ข้างล่างนะคะเป็น
ข้างล่างเป็นแบบว่า คู่รัก คู่หนึ่ง
ชอบไหมคะ
ว้าว
Secret Room
ว่ามันมีฟังแจ๊สด้วยล่ะ
ที่นั่งทางเข้ารู้มากรู้จริงๆ โอ้โหตกใจเลยเปิดประตูปุ๊บเห็นอันนี้เรียกว่าอะไรนะลืม
ครุฑ
อ๋อครุอ๋อครุใหญ่มาก
คารูดาคารูดา
การุดาใช่ใช่ใช่ใหญ่มากเดี๋ยวก็ตื่นเต้นตอนนี้หิวแล้ว หิววันนี้อ่านอะไรบ้างนะ ว้า
โอ้ไม่เก่งอ่ะภาษาอังกฤษยิ่งแย่เลยอ่ะ
Interview.
ถามเอาใหม่
What are you the most excited about for today event with Jai?
When I entrance to the area, I just felt amazing with the architecture and the art pieces, how they match and then they mix and decorate. Harmony and balance like go well together. That's what I felt. And all the pieces is feel like it's really rare and very antique. So you cannot see it's like easily anywhere. So you have to be here. Thank you. <laughs>
It's a private club that connects people across the world from different industries, different countries, that we connect people through passion, art.
Because as Kun Momo said, that this is the first exclusive chef table private dinner that we have at this house museum. <laughs> Okay, cut that.
I know for certain the one I love. I'm through with flirting, it's just you that I'm
สวัสดีครับผมเจมมี่เจมส์นะครับผมก็เป็นนักแสดงนะครับผมแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็จะเป็น Executive Chef ที่ create เมนูทั้งหมด 5 เมนูมาให้ทุกคนนะครับผม ก็ อย่างแรกเลยขอบคุณทาง สยามพิวัตรมากนะครับผมที่ให้โอกาสผมมา host ทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็ได้รังสรรค์เมนูอาหารมาให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับคอร์สนี้คอร์สแรกเราก็ตั้งชื่อว่าพระอาทิตย์นะครับผมผลงานชิ้นนี้เป็นของคุณประเทืองเอมเจริญนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสไปที่ museum หนึ่งแล้วก็ได้ บังเอิญเข้าไปเห็นผลงานนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นผลงานที่เตะตาผมมากจนแบบต้องแบบถ่ายรูปหรือว่าจดเก็บไว้เลยนะครับผมแล้วพอวันนี้พอได้มีโอกาสมารังสรรค์เมนูที่เกี่ยวกับงาน art ก็เลยรู้สึกว่าเป็นผลงานแรกที่ผมนึกถึง แล้วก็เป็นศิลปินไทยด้วย วันนี้ก็ในที่หลาย ๆ หลาย ๆ ท่านที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคนไทยด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากหยิบศิลปินไทยขึ้นมาเปิดเป็นคอร์สแรกนะครับผมโดยจานนี้นะครับผมจะเสิร์ฟมาเป็นตัว croquette แฮมนะครับผมข้างในก็จะมีตัวซอส bechamel แล้วก็จะมีตัวแฮมนะครับ สีข้างล่างนะครับผมที่เห็นเป็นสีส้มอันนี้จะเป็นตัวแครอท puree นะครับแล้วก็ตัว mayo ข้างบนจะเป็น smoked paprika mayo นะครับก็คอร์สนี้ผมเปรียบให้เหมือนตัว croquette เนี่ยเป็นตัวพระอาทิตย์เหมือนผลงานชิ้นนี้นะครับผมก็ยังไงก็ enjoy ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว เจมี่เจมทำให้นะ
95 นะครับผมซึ่งเขาเป็นศิลปินญี่ปุ่นที่ตอนนั้นเขาไปอยู่จีนก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะครับผมที่ผลงาน art เขาเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นใช้ brush ที่เป็นสีแบบสีดำล้วนๆอะไรเงี้ยครับผมผลงานของเขาก็จะเป็นสีขาวดำพอผมได้ create จานนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากล้อกับการที่เราใช้สีขาวดำนี่แหละเท่านั้นที่จะเป็นสองสีที่อยู่ในจาน แล้วก็การ painting อะครับผมเราอยากให้มันมีความเหมือนเป็นเส้น brush หรือว่าการเป็นเส้นแบบของ painting อะครับผมซึ่งจานนี้เราก็เลยเสิร์ฟมาเป็นตัว octopus นะครับที่ octopus เนี่ยเรานำไป grill 6 ชั่วโมงก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเรานำไปอบอีกทีหนึ่งก็จะมีความนุ่มมากขึ้น ส่วนตัวซอสสีดำนะครับผมเป็น salted caramel นะครับแต่ว่าที่เป็นสีดำเนี่ยเราใส่ตัว black squid ink เข้าไปด้วย ก็เลยทำให้ตัวซอสเป็นสีดำส่วนตัวซอสสีขาวนะครับอันนี้เป็น lime mayo หรือว่าเป็น mayo ที่เราตีขึ้นมาเอง แล้วใส่รสชาติแล้วก็กลิ่นของตัวมะนาวเข้าไปนะครับผมก็คราวนี้ enjoy ครับขอบคุณครับ ซุปแคนนะครับ ศิลปินก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยคุ้นชินกันดีก็คือแอนดี้วาฮอลนะครับผมก็แต่ว่าอันนี้นะครับผมเราก็จะ twist พอทำเป็นอาหารโดยที่ข้างในครับผมเราก็ทำมาเป็นตัว truffle cream soup นะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกกันว่า ตอนแรกซุปที่อยู่ข้างในเนี่ยเราไม่ได้ใช้อันนั้นมาทำนะครับผมเราทำซุปขึ้นมาใหม่ครับผมก็เป็น Truffle cream soup อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวขนมปังนะครับผมเป็นขนมปังทรัฟเฟิลที่พวกเราเนี่ยทั้งทีมเชฟครับอบใหม่เมื่อวานเลยนะครับผมก็ ซุปวิธีการกินนะครับ เพื่อความปลอดภัยแนะนำให้ดึงตัวที่เป็นตัวดึงข้างบนออกก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ช้อนซุปเนี่ยตักทานกับขนมปังได้เลยครับก็ enjoy ครับ
นี่แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะอะไรต้องแก้อกก่อน นี่ อร่อยไหม ยังไม่ได้กินเหรอ อืมชอบ
หอมทรัฟเฟิล
เออชอบนะ คือเพลงเยอะมากเลยเมื่อกี้
สองเพลงเองเว้ย
เออ
ครับผมจานนี้ชื่อว่า Number 3 นะครับผมเป็นผลงานของแจ็คสันพอลล็อกก็คือเราก็พยายาม plating ให้คล้ายๆของผลงานของแจ็คสันพอลล็อกเลยครับผมแต่ว่าอาจจะยากนิดนึง <laughs> อาจจะยากนิดนึงนะครับผมส่วนตัวอาหารนะครับผมเราเสิร์ฟมาเป็นเนื้อนะครับผมอันนี้เป็น Australian วากิวนะครับเป็นส่วน striploin นะครับผม Marble Score อยู่ที่ 7 นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวซอสเนี่ยเรามีทั้งหมด 4 อย่างนะครับผมสีดำที่เห็นก็จะเป็น balsamic glaze สีขาวนะครับผมจะเป็นโยเกิร์ต sour cream นะครับผมสีเหลืองที่เห็นก็จะเป็นฟักทองนะครับผมส่วนตัวสีส้มๆที่เห็นนะครับผมอันนี้จะเป็นพริกเรียกว่าพริก piquillo นะครับผมเป็นพริกจากทางสเปนนะครับเอามาทำเป็น puree เหมือนกันครับผมก็พยายามเลือกสีสีที่อยู่ในผลงานเอามา plating นะครับผมก็ enjoy ครับครับ ชื่อผลงานนี้ชื่อว่า Kingfisher นะครับ เป็นของชอนไมเคิลบาสกิอานะครับ คือที่จริงศิลปินคนนี้เป็นแนวที่ผมชอบมากๆ คือแบบ top หนึ่งในดวงใจเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม พอวันนี้ทำก็เลยรู้สึกว่าอยากดึงผลงานชิ้นนี้ที่เราชอบมากๆ มา plating ในจานนะครับผมก็เราก็ไม่ได้เสิร์ฟอะไรยากมากเลยครับผมเป็นบราวนี่นะครับผมแล้วก็ตัวข้างล่างนะครับก็จะเป็น lemon curd นะครับ แล้วก็เป็นตัวซอสช็อกโกแลตที่เอาไว้เขียนคำแล้วก็ทำเป็นกรอบนะครับ ก็ enjoy นะครับ คิดซะว่าทานงาน art อยู่นะครับผม ขอบคุณครับ
And like it's really like powerful.
<laughs> ตาลาดังๆข้างๆอยู่เฉยๆเลยนะ
ไหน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 
เนี่ยเจมี่เจมาอยู่เฉยๆเลยนะ
เอาให้เราไปถ่ายกับเขาสิ
อ๋อ
ขอไปถ่ายด้วย
จะถ่ายไหมอ่ะ ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปด้วยกันเหรอ
ไอ้ไฟเคยถ่ายรูปกับเขามาแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอโยใส่เหมือนนางนะเนี่ย
นานแล้วสมัยเขาเล่นหนัง
อ๋อเหรอแรงล้างด้วยเหรอ
เรื่องฉลาดเกมโกง เจมมี่เจมส์กับนนกุล นี่เป็นไง
ที่ซ้ายมือนี่ป่ะ
ใช่
เออให้ดู
หน้าเด็กไหม
ให้ดูเขาเลย
อ๋อเหรอโอเค
เออว่าจำได้ไหมอะไรเงี้ย
เขาจำไม่ได้หรอก
เออเดี๋ยวให้ดูเขาดู
<laughs> ใครเขาจะไปจำ
เออเออเออเกรงเอาอ่ะเดี๋ยวให้ดูเขาดีกว่าว่าจำพี่ได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้หรอก
ลองถามเขาดูสิเดี๋ยว
ไม่ ไม่
ทำไมอ่ะ
เขิน
เออเกินอะไร
บอกจำป้าได้ไหมคะ
อ๋อ
น้องจำป้าได้ไหมคะ
อ๋อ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 
ไม่ได้บอกว่าน้องจำพี่นะ
น้องจำบ้านได้ไหม
หลานจำป้าได้ไหมคะ แต่ว่า หลานจำป้าไม่ได้หรอกนานมากแล้วสมัยแบบฉลาดเกมโกงอ่ะเออถ่ายกับนนคุณด้วย
จำได้นะ
7 ปีได้ไหมอ่ะ
7 ปี
7 ปี